ระวังนะคะ สวัสดีตอนเช้า ไปโรงเรียนแต่เช้านะคะ
กินไม่เกลือ
ไปไหนคะ
กินไม่เกลือ
ไปกินเนื้อกรุบชอบไหมคะ ชอบ ระวังนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวเช่นเดิมเช่นเคยนะคะหลังเลิกงานความสุขเล็กๆที่ได้เข้าป่านะคะชมป่าชมเมืองค่ะพี่น้อง เสียงอ่า เขาเจ้าตัดไม้ค่ะพี่น้องแมวก็เลยพาพี่ๆน้องๆแวะชมป่าแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ไอ้แมวเลิกสี่โมงครึ่ง เบิ่งแหน่เป็นตาเห็ดออกค่ะพี่น้องช่วงเดือนมกรานี่เป็นช่วงที่ อ่าฝนตก ชุกชุ่มเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนสิตกตลอดเลยค่ะ อ่ามื้อนี้ แมวเลิกสี่โมงครึ่งเนาะอันบ่ได้ ไปส่งอลิซาค่ะพี่น้องให้พี่สาว ไปรับอยู่อั่นที่เลี้ยงเด็กตอนนั้นบ่ายโมงเนาะค่ะพี่น้อง วันพุธนี้ อันนี้เป็นทางระบายน้ำวันพุธนี้เด็กน้อยสิเลิกครึ่งมื้อค่ะแต่ว่าอั่นบ่มีคนอยู่บ้าน ไอ้พี่สาวเลิกเรียนแล้วก็ ต้องไปรับอลิซาอยู่ไอ้ที่เลี้ยงเด็กเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งตาน้ำ ไอ้ รับน้องกลับมาแล้วเนาะค่ะไอ้พี่สาวก็สิรับอลิซากลับมาบ้านแล้วก็มากินข้าวกินน้ำพักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็บ่ายสามสี่สิบห้านางก็สิไปเรียนออกเสียงคือเก่านะคะพี่น้อง แต่ว่าวันศุกร์ก็สิมีอีกรอบนะคะ อันนี้เป็นที่ระบายน้ำอยู่ในคลองสวนสาธารณะนะคะพี่น้อง ก็เลยพาแวะ ความสุขน้อยๆถ้าได้เข้าป่าหลังเลิกงานแล้วก็โอ้มีความสุขยิ่งหน้าร้อนนะคะ มาหาจอบเห็ดค่ะพี่น้อง แต่ว่าแฮ่งเก็บบ่ได้เด้เห็ด อันนี้ก็ฝนกำลังเริ่มตกค่ะพี่น้อง อากาศมื้อนี้บ่หนาวค่ะ เบิ่งแหน่ถอดถุงมือได้เลยค่ะพี่น้อง มือก็แตกๆเหี่ยวๆเพิ่งเลิกงานค่ะ สีเล็บก็ลอกเบิดแล้วพี่น้อง ปกติแล้วเห็ดก็สิเกิดนำข้างสิค่ะ เบิ่งพวกเฟิร์นพวกมอสกำลังแตกค่ะพี่น้อง เห็ดเบลเยียมเก็บบ่ได้เด้อค่ะ อันนี้ก็ทางในก็เป็นป่าบลูเบอร์รี่นะคะ ถ้าไอ้เข้าไปเลิกกว่านี้ก็สิมีอั่นแบล็คเบอร์รี่ให้เก็บนะคะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้พาอลิสามาเก็บเกาลัด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าเกาลัดค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องรถสี่ปีแล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่มาอยู่เบลเยียมสี่ปีแล้วทนค่ะพี่น้อง เป็นรถไฟฟ้า ใช้งานบ่ล้างจักเทื่อค่ะพี่น้อง เพราะว่าขี่ผ่านป่าเบิ่งสภาพดูล่ะ จนหมู่ที่ทำงานเขาบอกว่าให้มันฮ้างคามือคาตีนเลยเด้อจั่งเปลี่ยนจั่งล้างเพิ่นว่า ใช้ขนส่งอลิสานะคะพี่น้อง แล้วก็ใช้มาเฮ็ดงานสี่ปีแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกฟ้าร้องก็ยังใช้จักรยานคือเก่า มื้อนี้ก็มารีวิวกับกระเป๋าเป้ก็สิตั้งถ้าอลิสามาก็ได้พายเอาค่ะพี่น้อง ใช้คุ้มจักรยานคันนี้บ่มีฮ้างมีเสียเทื่อค่ะพี่น้องตั้งแต่ซื้อมา รีวิวจักหน่อยก่อน อันนี้ก็สิเป็นปุ่มเปิดนะคะ อันนี้ก็สิเป็นปุ่มไฟ โอ้ยแบตสิเบิดสิฮอดบ้านบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเกียร์นะคะพี่น้อง ปิดก่อน ย้านบ่ฮอดเรือน ถ้ามีสองขีดก็ไปได้หลายกิโลอยู่ค่ะพี่น้อง ไกลเติบอยู่ อันนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันนี้อั่นป่าเกาลัดค่ะพี่น้องแม่นเบิดเลย ปีนี้บ่ได้พาอลิสามาเก็บเนาะค่ะพี่น้องคาแต่ยากยากนำลูกอ่าอ่าเปลี่ยนโรงเรียนใหม่นะคะพี่น้องก็เลยวุ่นวายนะคะก็เลย <laughs> บ่ค่อยได้เข้าป่า ปีนี้บ่ได้เข้าป่าจริงๆนะคะพี่น้องปกติก็สิถ่ายพามาถ่ายรูปเห็ดนะคะพี่น้องถ่ายวิดีโอเห็ดแต่แฮ่งเก็บบ่ได้นะคะเบลเยียม อากาศช่วงนี้ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงสี่สิบแล้วค่ะ อากาศอยู่ตอนนี้ก็สิบองศาเนาะค่ะถือบ่ถือว่าหนาวเนาะค่ะแต่แมวก็ใส่หมวกย้านเจ้าของไอ้หัวเย็นแล้วเป็นหวัดเนาะค่ะพอเพิ่งหายป่วยเนาะค่ะก็รักษาอุณหภูมิจักหน่อยนะคะก็เลยเป็นสีหนาๆเนาะค่ะพี่น้องนี่แม่นเบิดเลยค่ะต้นหมู่นี้แม่น ต้นเกาลัดเบิดเลยค่ะนี่ ถ้าหน้าร้อนมากก็สิเต็มเลยค่ะนี่ เห็นหลักฐานเต็มพื้นอยู่ ถ้าย่างบ่ระวังก็ปักตีนนะคะพี่น้อง นี่ แมวสิพาไปชมบรรยากาศ โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพากลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง อันสิฟ้าวกลับไปเฮ็ดกับข้าวให้ลูกเนาะค่ะ โอเคนะคะ จั่งพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมเนาะค่ะ ความสุขของคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะพี่น้อง หลังเลิกงานได้แวะป่ากะ มีความสุขใจเนาะค่ะพี่น้อง ได้พักผ่อน ได้พักสมองในเวลาเข้าป่านะคะพี่น้อง จั่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ